ก็ไอ้ได้ปักกะแย่งมากำนึง ล้างนักนิดดิ
พี่หลวงจง
อือโอ้น้องตกใจไปพี่หลวง
ทำอะไร
พี่หลวงล้างปักกะแยง เออได้มากำนึงไหวนอกก้าวนูดับไว้เรียบร้อยแล้วนู
อ๋อ
เอ้ยมาไม่ต้องไม่เที่ยงกันเลย มาตากินข้าวกับพี่หลวงก่อนนี่
ตามไปเลยค่ะ
เอานะกันนั้นพี่หลวงกินข้าวก่อนนะ
ค่ะ
เอ้ย อืม พอได้ตีนอกพอ ไอ้ โยดอามาม อืมนี่ต่อกัน ต่อชุกแล้ว เอ้ย อืม ครับ วัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้มาหนังกินข้าวกับพี่หลวงจงว่าพี่น้องเออมาหนังในถง ตากบรรยากาศตากลมกับพี่น้องวันนี้อากาศดีพี่น้องเออ ก็มาเล่กับข้าวของพี่หลวงจงนะครับ <laughs> วันนี้พี่หลวงจงแกงเตะกีเล็กพี่น้องเออแล้วก็ใจปลาเล่นกันกับอืม ไอ้พี่น้อง ยวบยวบเลยพี่น้องพี่หลวงจงใจตึงเกลือง ใจตึงกีเล็กกับ <laughs> แล้วก็พี่หลวงจงตอดปลาเกลือกับพี่น้อง ปลาเกลือเลยตะกับพี่น้องตอดกรอบเลยพี่น้อง พี่หลวงจงตำเองกับ แล้วการนี้ ปักเสียนดองกับปักเสียนดองพี่หลวงจงซอยลูกโดดซอยหัวหอมไปพี่น้องเล่ตาโยดอามามพี่น้องเปรี้ยวร้อยกับพี่หลวงจงลงจดแหลกที่ที่ ได้แรงพี่น้อง แล้วการสิ่งที่คาดไม่ได้กับพี่น้องน้ำจุบกับ น้ำจุบปีหลวงนี่ครับปีหลวงจงใจน้ำละกิดกับเดี๋ยวใจใจจำนาวไปยิบแล้วพี่น้องเออ อ่า วันนี้ก็น้ำจุบพี่น้องก้าวตาเลยครับ แดงเปรบเลยพี่น้อง น้ำจุบปีหลวง อ่า แล้วก็มาเล่ปังนอกกับพี่น้อง ไอ้นี่ปักกะแยงปีหลวงจงได้มาเดี๋ยวใจพี่น้องแล้วการนี้ลูกเกลือแวงลูกเกลือพ่วงพี่น้องเออแล้วการแซ่กับแซ่หลายพี่น้องหามามกับ แล้วการนี้ปักบุงกับพี่น้องการแดงมั่งการก้าวมั่งการเกี้ยวมั่งพี่น้องนี่กาตอพี่น้องเออนี่ป่าเร่นพี่หลวงเว้นไว้อิดมันกับไว้กินกับก้าวกับพี่น้อง ก็ไม่ต้องพูดไรมากพี่น้องกินข้าวว่าพี่น้องเออ พี่หลวงจงตักแกงก่อนกับ อืม เละตาพี่ ราดไปเลยพี่น้องเอ้ย เละที่รสจัด อืมอืม ยวบยวบพี่น้อง ได้แรงพี่น้องเออ อืมอืม กล้องจอบเลยพี่น้องเออปากกาแยง อืมอืม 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 สุดเลยพี่น้อง ตัวนะครับพี่น้องพี่หลวงหยิบกับมือเลยครับ อืมอืม เปรี้ยวได้ใจเลยพี่น้อง สะใจเลย แกงขี้เหล็กนานๆที่พี่น้องต่อพี่หลวงจงแกงรักที่ครับ อืมอืม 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 อืม อืม อืมอืม อ่าจะได้แรงอกจริง อืมอืม เลยแต่พี่น้อง อืมอืม อืม ขอบคุณมากพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับ พี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามพี่หลวงจงตีนะครับ พี่หลวงจงก็ควักติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่น้อง กินข้าวแล้วว่าพี่น้องเอ้ย วันนี้พี่หลวงจงนั่งในตงพี่น้องเอ้ย อีคำแล้วครับกินข้าวคำกับวันนี้ อืม เสียงธรรมชาติส่งเสียงมาแล้วพี่น้องเออ มันจะบอกว่าแก่กำแล้วครับพี่น้อง เลยนะครับ อืมอืม แบบเกลือพี่น้องอืม ตดกรอบเกรียมเลย อืม ต้องก้าวช่วยร้อนๆพี่น้องก้าวกัน ตัวทุกกับ อืม อืมอืม ได้แรงพี่น้องเอ้ย อืมอืม อืมอืม มึงหน้ามิดพี่น้อง ครับครับครับพี่น้อง วันนี้ครับผม วันนี้ครับ